สังฆทานคืออะไร ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะ เพราะต้องมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ซึ่งกว่าจะมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยากมากๆ พระองค์ต้องสละทรัพย์ อวัยวะ ชีวิตนับครั้งไม่ถ้วน สร้างบารมีมาอย่างยาวนาน จนบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เมื่อมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม แล้วถึงจะมีพระสงฆ์เกิดขึ้นตามมา จนกระทั่งมาถึงคณะสงฆ์ที่มานั่งรับสังฆทานกันอยู่ในตอนนี้ และกว่าที่ฐานบดีแต่ละท่านจะได้มาถวายสังฆทาน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีก ต้องมีบุญมาก เพราะการได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นการยาก และได้มาอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนา อีกทั้งต้องมีหัวใจ และกว่าจะได้ทรัพย์มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ ก็ไม่ใช่ว่าจะหามาได้ง่ายๆ ในตอนนี้เราไม่ใช่อยู่ในสายตาของมนุษย์เท่านั้น แต่อยู่ในสายตาของชาวสวรรค์ และอดีตมนุษย์ผู้ที่ละโลกไปแล้วด้วย บุญที่เกิดขึ้นก็จะผ่านจากตัวเราไปถึงผู้ที่ละโลกเลย ซึ่งผู้ที่ละโลกไปแล้ว ก็มีทั้งฐานะดี และอัตคัดขัดสน ในภพมนุษย์จะเปลี่ยนฐานะนั้นยาก แต่ในภพของผู้ที่ละโลกไปแล้ว เมื่อได้รับบุญปุ๊บ เปลี่ยนฐานะทันทีได้เลย บุญที่เกิดขึ้นนี้ ก็จะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านตั้งใจและปลื้มปีติใจ ที่เราได้มาถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์กันในวันนี้ ดังนั้น ขอให้ตั้งใจ ใจอยู่ตรงไหน ก็ตั้งตรงนั้น